กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TheFeddBettaFarmThailand นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปลาหูช้างเด็กๆกำลังขึ้นฟอร์มใหม่ อ่ะ ตัวนี้เบอร์หนึ่งเพศผู้นะครับ ราคาทั้งคลิปนี้ทุกตัวราคา ห้าสิบบาท อยากลองเอาไปเพาะดูก็เพาะได้เลย ปลาไซส์ประมาณ หนึ่งจุดสาม เต็มที่ อ่ะอาจจะมีตัวเมียที่เล็กกว่าเป็นไซส์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ แต่สามารถเพาะพันธุ์ได้เลยทันที ปลาพวกนี้ก็อยู่อายุประมาณเกือบเกือบสามเดือนแล้วนะครับ อ่ะลองเลือกชมกันได้ ตัวนี้เป็นเพศเมีย ไข่แน่นๆทั้งนั้น ลองนำไปเพาะกันดูนะครับ ตัวนี้มาจากคอก Multicolor Candy แต่ดูทรงแล้วจะลอกยาก อ่ะ ต้องรออีกสักชั้นหนึ่งถึงจะลอก อ่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์สามนะครับ เพศเมีย แต่ลองเอาไปทำกันได้นะ ก็อาจจะมีหลุดออกมาให้ นี่ หูใหญ่ตะเกียบยาว อ่ะ ก็ลองลองดูกัน อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นเพศผู้นะครับ ตัวนี้ทรงเหมือนเพศเมีย แต่ว่าเพศผู้เป็นปลาเด็กนะครับ กำลังโตโตได้เยอะ อ่ะ ลองเอาไปรัดกันดูเล่นๆ สำหรับใครที่ชอบเฮลิคอปเตอร์หรือ Dumbo Ear นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นเพศเมียเบอร์ห้าครับ เบอร์ห้าเพศเมีย ตัวนี้ก็เอาไปรัดกันได้เลย ตะเกียบยาวทุกตัว ตัวต่อไปก็เป็นเบอร์หกนะครับ เบอร์หกเป็นเพศเมียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะออกเป็นทางเงาเงาหน่อยตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทเหมือนเดิมเพศเมียนะครับ แล้วก็มาต่อที่ตัวต่อไปตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ เพศผู้ราคาห้าสิบบาท อ่ะ ก็ลองเอาไปรัดกันดูได้เลย ใครอยากได้ก็ติดต่อมาที่เฟซฟิล์มอนามวงได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ใครสนใจสั่งปลานะครับ ติดต่อที่ Facebook ฟิล์มอนามวงเฟซนี้เฟซเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า ก็ทักกันเข้ามาได้เลย ขอบคุณครับ